สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราทักทายกันด้วยเสียงของนกเขาเล็กกันนะครับ นี่เป็นเสียงของนกเขาเล็กระดับอาเซียนเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย และสืบสายพันธุ์มาจากนกเขาจะนะนะครับ นกเขาเสียงดีต้องขันทำนองนี้ครับ ที่ต้องทักทายกันด้วยเสียงของนกเขา เพราะว่าวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันนกเขาชวาเสียง ที่สนามหวังดี หมู่สาม ตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งเป็นสนามกลางของการแข่งขันนกเขาชวาเสียงของอำเภอจะนะนะครับ มาให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ครับทางชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะนำโดยนายอับดุลรอมานสินแอร์หรือว่าจูแหมคนนี้ครับประธานชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะได้จัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงถ้วยเกียรติยศองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่ของการแข่งขันนกเขาชวาเสียงของจังหวัดสงขลานะครับโดยมีนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันมีกลุ่มผู้เลี้ยงนกเขาชวาเสียงทั้งในจังหวัดสงขลาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และอีกหลายจังหวัดในภาคใต้นะครับส่งนกเขาเข้าร่วมแข่งขันจำนวนเจ็ดร้อยสามนกนะครับเรียกว่าสนามแทบแตกอีกครั้งหนึ่งสนามหวังดีนี่ถ้าเป็นมวยก็เวทีมาตรฐานครับนกตัวไหนชนะสนามนี้ราคาค่าตัวนี่พุ่งพรวดพรวดเลยครับจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากหลักแสนเป็นหลักล้านว่ากันแบบนี้เลยครับโดยสนามนี้นะครับ ราคาค่าตัวนกที่เข้าร่วมแข่งขันนี่แพงสุดทราบมาว่าหลักแสนครับเนื่องจากเป็นรายการใหญ่สนามที่สองที่มีการจัดการแข่งขันขึ้นที่สนามหวังดีในรอบสองปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิดโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นหกประเภทหลักๆนะครับก็คือ บี บี หนึ่ง บี บี สอง หรือว่า Baby ครับซึ่งเป็นลูกนกประเภท ดี อาร์ หรือว่าดาวรุ่งและก็ประเภทเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ดูบรรยากาศสิครับเจ้าของนกแต่ละคนนี่นั่งลุ้นกันตัวแข็งเลยครับถ้าขันเองได้ขันแล้วครับสำหรับการจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงนะครับซึ่งเป็นสนามที่สองแล้วหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิดมาเป็นความร่วมมือของหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้นำท้องถิ่นในอำเภอจะนะในการจัดการแข่งขันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับเรียกว่าเอ่ยชื่อไกลขึ้นมานี่คนจะนะต้องร้องอ๋อทันทีครับ เรามาไล่เรียงกันตั้งแต่ว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอจะนะนี่ครับคนนี้ครับนายจิรวัฒน์สนิหลำกำนันตำบลตลิ่งชันหรือกำนันเลาะกำนันแหนบทองคำคนนี้ครับนอกจากแวดวงนกเขาแล้วคอมวยรู้จักกันดีเพราะว่ายังเป็นเจ้าของค่ายมวยกำนันจิรวัฒน์ด้วยหนึ่งในไฟท์ที่แฟนมวยจำขึ้นใจที่สุดไฟท์หนึ่งคือไฟท์ที่กฤษณะเอราวัณชกที่ช่องเจ็ดโดนต่อยร่วงสองนับแต่ลุกขึ้นมาฟันศอกเปรี้ยงเดียวชนะน็อกวันนั้นกำนันเลาะถอดมงคลครับส่วนคนนี้ก็มาครับนายเถลิงชัยจินตนากำนันตำบลบ้านนาหรือว่าเลาะมากาโมคนนี้ใจถึงพึ่งได้ไปจะนะไม่อดครับอีกคนก็นายอานนท์สามะนายกอบตตลิ่งชันเจ้าถิ่น และก็นายห้ารนมันหลอนายกเทศมนตรีตำบลบ้านนาระดับบิ๊กของจะนะทั้งนั้นเลยครับ และยังมีอีกคนนะครับคนนี้ลืมไม่ได้เลยครับเพราะว่าคุมนกเขาทั้งจะนะครับนายอับดุลรอมานเสนแอร์หรือว่าจูแหมของเราคนนี้ครับเอกลักษณ์ของจูแหมยิ้มหวานทั้งงานเลยครับ ทีนี้ก็มาว่ากันต่อนะครับของเรื่องนกเขาจะนะ นายอับดุลรอมานเสนแอร์ครับหรือว่าจูแหมประธานชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะนะครับบอกว่าการจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงที่สนามหวังดีเป็นการพัฒนาสายพันธุ์นกเขาจะนะนะครับให้มีมูลค่าทางการตลาดเพิ่มขึ้นทั้งในระดับประเทศและระดับอาเซียนอย่างที่บอกครับว่าตัวไหนชนะนี่เนื้อหอมมากค่าตัวถ้าหลักพันก็หลักหมื่นหลักหมื่นก็หลักแสนหลักแสนก็หลักล้านว่างั้นครับเช่นในการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับที่สนามหวังดีแห่งนี้ตัวที่ชนะเลิศและมีค่าตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดนี่ถึง สองแสน บาทเลยครับจากเดิมนี่ราคา ห้าแสน ก็กลายเป็น เจ็ดแสน ครับและก็เป็นที่ต้องการของบรรดาเซียนนกต่างหมายปองกันเลยครับนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดเมืองจะนะให้เป็นเมืองหลวงของนกเขาโลกและนกเขาจะนะเนี่ยนะครับก็ยังเป็นนกเขาที่สื่อถึงสัมพันธไมตรีนกเขาสันติสุขนกเขาสันติภาพในกลุ่มของประเทศอาเซียนทั้งไทยมาเลเซียอินโดนีเซียและก็สิงคโปร์ครับซึ่งนิยมเลี้ยงนกเขาเหมือนกันนอกจากนี้ก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงแชมป์นานาชาตินะครับที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับในงานของดีเมืองจะนะอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของจู้แม้กันเลยครับ
ครับช่วยบอกถึงความสำเร็จในการกลับมาจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงของอำเภอจะนะ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิดมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ หลังจากที่เหตุการณ์ได้คลี่คลาย ทางชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะ ได้มีกิจกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียง ครั้งแรกคืองานชิงแชมป์ประเทศไทย ปรากฏว่า ประสบความสำเร็จในการ ในการจัดการแข่งขันในครั้งที่ผ่านมา และก็ต่อมาในครั้งนี้วันนี้เป็นงานชิงแชมป์จังหวัดสงขลาทางชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะ และก็ทุกภาคส่วน ในส่วนของที่ว่ามาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ ผมดูแล้วว่าวันนี้คือในวงการธุรกิจนกเขาตอนนี้เริ่ม เริ่มจะ กระตุ้นและก็เยอะขึ้น หลังจากที่เราจัดรายการปกติ และก็ต่อจากนี้ไปจะเป็นมหกรรม ในเดือนสิงหาคม จะเป็นการแข่งขันประเภทชิงแชมป์นานาชาติที่ณสนามวังดีแห่งนี้ครับ
ส่วนนายอานนท์สามะนายกอบตตลิ่งชัน และก็นายห้ารนมันหลอครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านนาก็พูดเหมือนกันนะครับว่าพร้อมสนับสนุนนกเขาจะนะเต็มที่ครับ ฟังเสียงของนายกอานนท์กับนายกห้ารนกันครับ
ในฐานะเจ้าของพื้นที่เนี่ยเรา มีการเตรียมความพร้อมเรียกว่าในการจัดกิจกรรมแข่งขันนกเขายังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของอบตตลิ่งชันนะครับ เราจะได้รับการประสานจากชมรมนกเขาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการมาช่วย เรื่องดูแลพื้นที่เรื่องความเตรียมพร้อมพื้นที่หรือแม้แต่
ใช่
รถยาข้างทางอะไรรถเติมน้ำเนี่ยคืออะไรที่สามารถช่วยให้กับ
อ่าใช่
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในวงการเลี้ยงนกเขาได้มีประโยชน์ครับทางอบตตลิ่งชันเราก็จะ ลงมาช่วยตลอด โดยเราโชคดีเราได้รับการประสานจากทางประธานชมรมเข้ามาบ่อยบ่อยมาก แล้วก็เราก็ เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ก็มีการช่วยเหลืออยู่ อยู่ทุกครั้งนะครับที่มีการประสานมานะครับ
ทุกครั้งทุกครั้งอ่า
ก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือสนามหวังดีมันตั้งอยู่ในตำบลตลิ่งชันพอดีนะครับ มันอยู่ในในส่วนของตำบลตลิ่งชันเราก็เลยได้ประสานครับแล้วก็ได้ได้ช่วยเหลือนะเพราะเราถือว่า
อ่า
สนามนกเขาหวังดีก็เป็นหน้าเป็นตานะครับของตำบลตลิ่งชันเหมือนกันนะครับ ก็เลยอะไรที่ช่วยได้เราก็พยายามช่วยทุกอย่างครับ
นายกอบตบ้านนาครับ
ครับ
มีส่วนสนับสนุนกิจกรรมนกเขายังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของผมเนี่ยในฐานะว่าเคยเป็นเลขาชมรมนกเขาชวามาก่อนนะครับ ทีนี้ โอกาสที่ คือจะนะเนี่ยมันมันมันเป็นพื้นที่การเลี้ยงนกเขาเนี่ยมันเป็นอาชีพหลัก อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนจะนะเพราะฉะนั้น ในเมื่อหลังจากที่คลี่คลายโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงเนี่ยเราก็ อยากจะสนับสนุนให้มันเต็มที่แต่นี่คึกคักเยอะเลยครับคึกคักเยอะพร้อมกับทางชมรมเนี่ยเขามีความกระตือรือร้นนะครับผมเชื่อว่า วงการนกเขาจะคึกคักมากกว่านี้ในเวลาอันสั้นนี้นะครับถ้าไม่มี โควิด สิบเก้า หรือโรคติดต่ออย่างอื่นเข้ามาเบียดเบียนนะครับครับผม
นี่ครับจะนะเมืองหลวงของนกเขาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือชาวชวาวงศ์นะครับ ถ้านกเขาต้องจะนะ ถ้าจะนะต้องนกเขาอ้าวเดี๋ยวเรามาขันพร้อมๆกันกับนกเขาจะนะนะครับ